รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งผิดสองแต้ม
โอ้ย เอฟ อ่า FC ว่าอยากได้ยินเสียงเนาะต้องโทรสายจวดด้วยค่ะ
เออ
โอ้ย
เป็นไงอาจารย์วัด
อันไปถือหกหนึ่งเก้ากับเก้ากับหกตัวเดียวกันปิ้นทองเล่นมาถือหกหนึ่งลอตเตอรี่เลยแม่นบ่
หัว
โอ้ย
เป็นไงอาจารย์
อ่า
คนหลายบ่วัด เป็นตะอยู่บ่คือจังได
ฮะ
จ้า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 โอ้ยสาธุน้ำแม่เอ้ยสาธุน้ำ
โอ้แสดงว่า
โอ้สายบุญหลาย
สายบุญหลายตัวนี่อาจารย์
อ่ามี FC ขอเบอร์โทรอยู่นี่ มี FC ว่าอยากไปหาอาจารย์อยู่นี่
อ่า
ก็เลยว่าเดี๋ยวแอดต่อสาย
เอาตามนั้นเด้อแม่เด้อ
อ่า เดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นนี่ลาญาติโยมสักหน่อยก่อน
แสดงว่า FC
สาธุอาสาธุสาธุเอาให้รวยรวยเฮงเฮงต่องวดไปเลยเด้อ
FC หลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ว้าว
อ่า
ปล่อยแล้วบ่อาจารย์นี่นี่
ใกล้แล้วรางวัลที่หนึ่งผิดแต้มเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ
รางวัลที่หนึ่งผิดแต้มเดียวรางวัลที่สองผิดแต้มเดียวใกล้แล้ว ยังถูกหกหนึ่งรัฐบาลอยู่ดีมาก
อ
โอื้
ม
พี่น้อง
อื
อ่าสาธุสาธุ
ม
แตก
เอาเดี๋ยวรับสายก่อนเด้อแม่เด้อ
อ่า FC ปูอาจารย์คำเนียนเฮาเนาะค่ะเนาะ
เนาะครับเนาะสายบุญสายบุญ
อ่าสาธุสาธุ
บุกฮอดทำลำไยเลยพี่น้อง
อ่า อ่าแอปกับโทรสายบุกฮอดทำน้ำใจคือกัน
อ่า หนึ่งเจ็ดอาจารย์ย้ำแล้วย้ำอีก
แม่นค่ะ
ฮัลโหล
จ้าค่ะค่ะ
ครับ นมัสการอาจารย์ครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออจ้าสาธุสาธุ
เป็นไอ้ที่นี่ครับว่าต้องวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮัลโหลเป็นจังไดเทียบผ้าด้วยหนึ่งเจ็ดเน้นแล้วเน้นอีก
ค่ะ
โอ
แมน้อุ้ยค่ะแมนแมน
ยว่าแล้ว พี่น้องเอ้ย
โค้งโค้งสุดท้ายนี่ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแต่ข้าเจ้าว่าหนึ่งเก้ามันซื้อไปคนได้กลับหัวเอาหกหนึ่งว่าท่านว่า
หนึ่ง โอ้เอาทั้งบนทั้งล่าง
อืม แตกบนแตกล่างค่ะสำหรับผู้แนวทางอ่า
แตกบนแตกล่างอีก
อาจารย์คำเนียนเฮาเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์ย้ำแล้ววันเนาะ
เออเอา
แมนไปย่ำได้
อย่าลืม
ก็อันหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอยู่น่ะ
อย่าลืมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอยู่หันพี่น้อง
แมน
อัน
กูเคยบอกอยู่ว่าคำมันออกศูนย์เจ็ดมันจะออกหนึ่งเจ็ดระวังเด้อ
ฝัน
แมนค่ะ
อืมเลข
อ่า
เลขในตารางก็มีเด้ออาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
เลขในตารางเหรอ
เลขเลขเลขตารางกระถือเลขตรวจเหรียญล้อหากระถือเลขเงินห้างกระถือที่ปูจับเอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเลขเงินห้างนั่นน่ะ
โอ้ค่ะแมนแมน
ครับ หนึ่ง
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าที่ปูจับเอานั่นน่ะ
หก หนึ่งหกเจ็ดอย่างนั้นเนาะ
แต่ว่ามันหก อ้าวนั่นนะ
อืมนี่ไงในตารางเพิ่นนี่
ปูจับเอาแมนในตารางกระถือ
ครับผม
อย่ามันแตกสามตัวเก้าหนึ่งเจ็ดมือเศร้านี่ไหม
ตารางกระถือ จับคู่กระถือ ไม่ต้องกลับเป็นว่า
ปูมือเศร้าในที่ปูบอกจะว่าอันวงกลมเม็ดเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดบนนะคะ
เออ
เออเก้าหนึ่งเจ็ดบนวงกลมไปมันไป
อืม
อ่าที่มาหาเฮงมาหาเฮงมาหาเฮง
ออกสี่หนึ่งเจ็ด
เออ
โทรหาน่ะ
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
อ๋อเขาเจ้าเลยไปกลับหัวบ่ค่ะไอ้ไอ้เก้านี่
เออ
เออเขาเจ้ากลับหัวเอาเขาเจ้าว่าหนึ่งเก้ามันทันมันมันมันเต็มมาจันซื้อบ่ได้แล้วเลยไปเฝ้าไปกลับหัวเอาลอตเตอรี่เอาจันเราได้สามใบแล้วสิถวายมาใบหนึ่งว่าจัน
โอ้
โอ้
พี่น้องเอ้ย
ค่ะค่ะดีใจนำ FC เฮาเนาะสายบุญเฮา
เออ
โอ้
อ่า
ค่ะ
โอ
อ่าค่อ้ยเป็นค่อยไปเฮา
โอ้แสดงว่าเอ๊ะ
ให้ว่าสายใหม่
สายใหม่ไปไปงานศพมามันนึงไปสวดอัน
ค่ะ
อันอันงานศพให้เพิ่นมาแล้วก็เลยมาก็รับโทรศัพท์ให้ลูกรับแทนให้จังก็ดีรับให้
ค่ะ เป็นสายบุญเป็นสะพานบุญ FC เพิ่นก็ว่าโอ้อยากได้ยินเสียงอ่าปู่เขมรเนี่ยซั่นเดี๋ยวนี้อยากจะต่อสายจวดถึงถ้ำลำไยนำเนาะ
เออ เออเอาเอาสาธุนะ
เอาเป็นจังไดในทางต่องวดอาจารย์มีมีไปเกินๆไว้แหน่
อ่ะ จักขา จักขาให้มหาเฮงแนวว่าซั่นว่า
ย่าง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 เฮาบ่ต้องไปรีบบ่ต้องไปร้อนจังได๋มันก็ปลาแตกคือเก่าน่ะเฮา
อ่าโอ้ปลาแตกอ่า
เอา โอ้รับเงินบ่ทันได้แล้วอยู่อย่าฟ้าวแม่นบ่อาจารย์
อ่า เออ
เออเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆบ่ทันได้ฟ้าวได้หยัง
โอ้
โอ
เออ
เพิ่น้มื้อนี้เพิ่นก็มาหาหกช่องเจ็ดช่องแล้วหังบ่ให้คือ
ฮะ
หึ
กัน
ผู้ใด
มาตอนใดตอนเช้าคือตอนแลงอาจารย์
ตอนแรกนี่บ่
เออมาตอนแรกแล้วเขาเจ้ามาแสดงความยินดีนำก็เลย
โอ้
ปาดโทปาดโทเต็มป่าเลยบ่ค่ะ
ต้องมา
โอ้
อ่า
โอ้โห
ปาดโธ่
โอ้โห
บุกฮอดถ้ำลำไยได้บ่
อ่าแอดกับบุกคือกัน
อ่า
บุกอ่ากลางอากาศ
อ่าเอาเดี๋ยวเฮาค่อยจังค่อยคุยกันเด้อ FC แอดมินบ่ออกไม่ว่าเอ้ยคันเฮาปล่อยไปหลายมันก็สิดังก่อนคือ08นั่นล่ะเฮาก็ตบบัดสุดท้ายเอา
โอ
ตบมาสุดท้าย
้
อ่าตบบัดสุดท้ายเอา
โอ้
โอ้แต่ว่าอันแต่ว่าฝันอันแม่นทางเนาะที่เพิ่นเห็นพญานาคเพิ่นบ่ที่เว้ากับอ่าทางทางช่องน่ะ
แม่น ที่เพิ่นมาตั้งแต่ไอ้ไอ้ชลบุรีน่ะที่เพิ่นมาแต่ชลบุรีว่าย้อนเลขออกได้ก็มีแต่17กับ19ซั่นตัวซั่นดอกว่านี้
อา
อืม
งูเพิ่นมานอนเฝ้าอยู่นี่เอาคันเลขสิออก17กับ19อีหลีให้ไปแม่ซั่นเพิ่นก็เลย
เออ
ไปเลย
อ
นี่แม่นที่เพิ่นืเว้าเรื่องงูงูน่ะเป็นอัน
ม
อ่า
สีเหลืองบ่คะฮึฮึอันใดก็ฮึ
อา
เออพญานาคพ่นน้ำยกข้อขึ้นไหนแมันบ่พญานาคก็เจ็ดอาจารย์ก็ได้ตีมันพ่นน้ำน้ำมันก็เป็นหนึ่งอะนะก็ตีหนึ่งเจ็ดนะ
น้ำเป็นหนึ่ง
ครับผม
แม่นแม่นแม่นอู้ย
อ่า ตัวใหญ่ก็ตีเป็นเก้าอันนั้นก็ได้มีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดโค้งที่ท้ายก็ยังไง
ค่ะ
เห็นบ่จริงลงไอ้บ่เกียบกับหายังลงบ่ว่ามันมีหาเจ็ดมีมี
ครับผม
มีเก้าหนึ่งเจ็ด
มีมีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าแม่นบ่
อ่า
ครับผม
แม่นค่ะ แล้วก็ให้ให้แล้วก็ให้เจี๊ยบวงอ่ะเก้าหนึ่งเจ็ดพร้อมเด้
เออ เออนั่นนะ
อืม
มันไปติดหลักร้อยเอาก็ดีแล้วล่ะเพิ่นก็มีกันถืออยู่ดอกผู้ละห้าสิบบาทผู้ละนี่ก็เอาจำเป็นลอตเตอรี่ก็ถือหลาย
เลขเลขวิ่งก็ไม่พลาดเลยนะคะเนี่ยเลขวิ่ง
อา
เลขวิ่ง
เห็นว่าเลขเลขเลขวิ่งน่ะวิ่งเจ็ดบนน่ะหลักวิ่งเจ็ดบนหลักหน่วยข้างข้างบนหลักสิบคือหนึ่งเม็ดเดียวเห็นว่า
อ่า ค่ะ หลักสิบ หลักสิบบนหนึ่งนี่เพิ่นให้เจี๊ยบเขียนนี่
อา
อ่า หลักสิบคือหนึ่ง
วางโค้งสุดท้ายนะ
หลักหน่วยคือเจ็ดกับแปดที่ลงไปกับวิ่งเจ็ดน่ะ
ค่ะ โอ้
ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ดอก
คักแน่
ครับผม
อืม
อ่า
อืม
อ่าถือว่าเขาเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
สูตรเดินดีแต่ว่าปลาแตก
เออฟังฟังเอา
ทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วงวดนี้พี่น้อง
โอ้ยปลาจะบ่แตกวะเนาะ
เออบนล่างเอ้ หกกับเก้าตัวเดียวกันระวังเด้อถ้าในช่องตารางสี่เหลี่ยม ถ้าไม่ออกศูนย์แปดก็ศูนย์เจ็ดระวังถ้ามันออกศูนย์เจ็ดมันเคยออกหนึ่งเจ็ดเด้อก็บอกไปตลอดแม่นไหม
ครับผม
ตารางนี่เอ๊ะ
อ่าเพราะว่าอยู่ในคลิปนี่ที่ย้ำกันทุกคลิป
อ่า
ค่ะ
อ่าเพราะว่าที่ย้ำกันทุกคลิปกับโค้งสุดท้ายมากก็เลยมาตีให้หาเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ
บ้านบ้านพระบ้านผาท่องบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
โอ้ยแม่นอีหลีค่ะ
โอ
เพ้ราะว่ามันเห็นเห็นอยู่เนาะ
บ่ บ่ถือตะลักหัวพี่น้อง
เออเพราะว่าเพราะว่าเขียนเพราะว่าเขียนให้เพื่อนนั่นห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า
ครับผม
อ๋อ
วงกลมหนึ่งเจ็ดให้พ่อ
โอ
เอ้อ
ย อ้าว
โอ้เด็กวิ่งกับเขา
อ่า
เลขวิ่งเขาเนาะเลขลักกับเขาเลขลัก
เลขลักกับเขาเลขวิ่งกับเขา
อ่าเพิ่นเพิ่นให้ลักสิบบนเนี่ยหลักสิบบนก็เป็น
อืม
อ่า
หนึ่งก็ถูกด้วยเนาะค่ะเนาะ
เออหนึ่งหลักสิบหนึ่งหลักสิบบนเจ็ดหลักหน่วยบนน่ะนะอายุมันมีผู้วิ่งอยู่ลูกที่ลูกค้าคนวิ่งอยู่
อ่า ค่ะ
อ่า
ปูเน้นมาเลยเน้นตัวไหนจะฟันตัวเดียว หลักสิบบนคือหนึ่งหลักหน่วยล่างด้วยหลักหน่วยบนคือเจ็ดฟันเลยหนึ่งเจ็ด
อืมแม่นหนึ่ง
อืมพี่
บอก
เจ็ดนี่
น้อง
วิ่งเลย
ย้ำแล้วย้ำอีกบนหนึ่งเจ็ดเพิ่นนี่
อืม โอ
อืม้
อันงวดนี้วิ่งตัวไหนก็อาจารย์ได้ยินแว่วๆอยู่ว่าหั่น
อ่า คือเห็นบอก
เอา
FC อยู่เมื่อกี้นี่
เรื่องนี้แว่วๆที่ว่าได้ยินแว่วๆอยู่ว่าหั่นได้ยินเข้าหูอยู่ดิว่าหั่นแหม
แหมเอาไว้ละ
อ่า
เออเอ่อเกินมาจากขานี่ไปวิ่งอันไหนวิ่งอันไหนก็อาจารย์ได้ยินเว้าอยู่ครับ อ่า
ใช้บุญบ่
สายบุญเพิ่นว่าหั่นแหมฮะ
โอ้ยนี่ล่ะข้าเจ้าจะเอาอย่างนี้ล่ะว่าในว่าจังไหน
เอ้ยที่ได้ยินเห็นเว้ากันอยู่
เอาว่านี่ว่าเอาตั้งที่เบิ่งเป็นไดเลขวิ่งมีจักไอ้ไอ้เลขดับมีจักตัวบ่เจ๊ได้เบิ่งบ่มีจักตัว
บ่มีจักโตค่ะบ่มีจักโตเลยค่ะปู่โอ
อืม
เออแน่นที่นี่อย่าไปซื้อมันเสียเงินกันไปที่ไปซื้อชุดนั้นเอามาซื้อเฮ็ดให้ปูสายเขมรเลย
้
อันเจ็ดแปดสามจานเจ็ดแปดสาม
บอกอยู่
เออ
บ่มาอีหลีอ่ะ
ไม่มาด้วยกันมันกัน
เออ
เอามักไผเนาะปู่เนาะมักไผมักมัน
มาบ่ เออ
เจ็ดแปดสามไม่มาด้วยกันแล้ววันนี้แม่โอ
ปูก็บอก อ่า
้
ปูบอกเลยได้ว่าแปดกับเก้าไม่มาด้วยกันแม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่าสี่กับห้าไม่มาด้วยกันแปดกับห้าไม่มาด้วยกันเก้ากับห้าไม่มาด้วยกันแน่นอน
อืม
อืมครับ
สี่กับเก้าไม่มาด้วยกันเคยบอกอยู่ตลอดอย่าซื้อ
โอ
ค่ะแม่นแม่นเลขอันนั้นเพิ่น
้
สองกับเจ็ดไม่มาสองกับเจ็ดไม่มาด้วยกันนั้นไปดีซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองอันซื้อหนึ่งเจ็ด
อื
แต่หนึ่งเกียรนี่
ม
อ่า
เพิ่นย้ำคักอีหลีอยู่
อ่าหนึ่งเจ็ด
ปูกับเมียนเพิ่นย้ำคักอีหลี
บ่ ย่ำได้ก็ว่าเริ่มเรื่องหนึ่งเจ็ด
เจ็ดกับสาม
เออสิเมื่อยามใดก็
เจ็ดกับสามไม่มาด้วยกันแปดกับเจ็ดไม่มาด้วยกันปูก็เคยย้ำให้ตลอดได้ก็เด้
ค่ะ อื
ครับผม
ม
อ่าย้ำให้ทุกช่องบอกให้ทุกช่องช่องไหนมากก็ย้ำให้เบิด
อืม โอ
ปูว่ามันดังข้าโพดตัวหนึ่งมันดังแห้งโพดศูนย์แปดมันดังแห้งโพด
้ ครับผม
อ่าปูก็บอกว่าถ้าถ้าศูนย์ดับติดหนึ่งทันทีปูว่าน่ะ
โอ
อืม
้
อืมศูนย์
กูกับกับบอกอยู่ว่าหลักสิบหลักสิบบนคือหนึ่งหลักหน่วยบนคือเจ็ดอัดเลยก็เลยบอกไปที่ใด
อืมเพราะว่ายังไงกระดาษ
นี่
ก็เขียนไว้อยู่
ช่องช่องมีมีมีช่องนั่นเพิ่นมาตัวช่องนั่นเพิ่นมาก็เลยให้เพิ่นหาเจ็ดกับเอ่อหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าตีขอบไปเพิ่นพร้อมหนึ่งเจ็ดกับหาเจ็ดนั่น
ครับ อ่า
ต้องเบ้าเทา
เออ
โอ้ครับผม
เออ
โค้ง
อ่า
เอา
สุดท้ายฟันให้เพิ่นเลย
อ่า
อืม
เออถ้าถ้าผู้ที่ถือน้ำก็ดีใจน้ำผู้ใดถือผู้บ่ถือเก่างวดไหม
ค่ะแม่นค่ะ อ่าก็
ครับผม
ติดตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
เออแต่ว่างวดนี้นี่บ่ทันได้ฟันควันหมูดอกมาแล้วนี่มาแล้ว
ค่ะ โอ้มาแล้วอีกแล้วค่ะ
เอาจะเกินนะไปยังอาจารย์เดี๋ยวจะว่าอันน้ำก้นหมูดิ
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน้ำก้นหมูก็บ่ได้เสียใจ
แม่นบ่ปฏิว่าโอ้ยเลขดังมาแต่สิว่าไอ้เก้
ให้อาจารย์ให้อาจารย์สายเขมิ้นปล่อยน้ำก้นเข้าเจ้าจักงวดแน่อย่าให้อาจารย์สายเขมิ้นปล่อยเข้าเจ้าปล่อยเจ้าหลาย
เออ โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ
เออพิจารณาดูเอานะเองนะคะ
อ่า พิจารณาเนาะอ่าอาจารย์บ่ยอมบ่ยอมเลยพี่น้อง
เออ
บ่ยอมให้มาเลย
เออ
เออเฮ็ดจังได๋ไป
อ่า ให้ให้ปล่อยที่หลังเข้าเจ้าสาให้เข้าเจ้าปล่อยก่อนเฮาอะให้ให้เข้าเจ้าปล่อยตัวไหนก็ให้ปล่อยน้ำเข้าเจ้าจักจักจักงวดแน่สิปล่อยน้ำก้นหมู่เด้องวดนี้เด้อ
อืม
ว้าย
เออ
อ่า
มันสิ
FC สิบ่รอบ่เนาะป่านนี้
มันสิทันการบ่ล่ะ
กับบ่เป็นหยังกับเพิ่นหัวเก่ามันค่อยสิเต็มร้อยเว้าซื่อๆตัวเบิ่งนึงอัน50 50เนาะมันดังโพด
ครับผม
อ่า
เอาเอาเอา
เอาค่ะจังน้อยเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
อ่า
พ่อได้พูดคุยเสียงอาจารย์ผู้สายเขมรนะคะ
เอาเลขตารางส่งมาหลังไม้ให้เด้ออาจารย์เด้อ
น้ำ เย็ดที่เย็ดนิ่นพอออกไม่ออกผู้ที่ซื้อตามน้ำ
โอ้ค่ะ
ในช่องตารางสี่เหลี่ยมสามแปดเจ็ดไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ครับ ครับผม
อืมค่ะ
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าแม่นบ่
ครับผม
หนึ่งศูนย์เก้า
เลขวินเลขเลขเลขวินเฮาคือวินหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามลงมาแล้วก็หนึ่งเจ็ดปูเคยย้ำอยู่ตลอดว่า
อ่า
ถ้าศูนย์แปดมันดังมันจะออกศูนย์เจ็ดตัวเดิม ถ้ามันไม่ออกศูนย์เจ็ดถ้าศูนย์ดับติดหนึ่งเจ็ดทันทีแม่นบ่
อื
ครับผม
ม
เออปูก็ย้ำไปตลอด ในช่องที่เดียวคือหนึ่งตัวหลักมันลงมาเขาเอาขึ้นไว้ข้างเทิงแล้วตัวมันมันเขาก็เลี้ยงกันไว้ข้างล่างสินะ
ตัวหลัก
ครับผม
อืม
อ่าเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะตามที่จริงก็ว่าเจ้าหกน่ะลงใส่น่ะก็เลยบ่เอาใส่เลี้ยวสามขึ้นแทนแกซื่อๆดอก
อืม อืม
โอ้ ตรงทั้งเทิงตรงตรงบนเด้อค่ะที่ปูวานี่
อืม
ก็ใหญ่มันแตกซึ่งในแต่ล่างใหญ่มันแตกบนแตกล่างในตัว
อ
อันเก้ากับหืนึ่งกับตัวเก้ากับหกกับตัวเดียวกันก็แตกแล้วล่ะ
ม อืมอืมอืม
อ่า
เอาจังไดก็
โทรโทรไปบอกเยอรมันเมื่อนั้นไอ้ถ้าเยอรมันโทรมาแม่นบ่
ครับผม
ค่ะค่ะ
ตัวไหนเขาก็คืนหมดตัวไหนเขาก็คืนหมดไม่รู้จะซื้อตัวไหนอ้าว ถ้าไม่มีตัวซื้อซัดหนึ่งเจ็ดไปเลยบนแต่ดอกไม่ต้องกลับแต่ดอกว่า
อื
อื
ม
ม
ตรงตรงตรงคักเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ ที่เราว่า เออบอกหนึ่งเจ็ดไปเลยสนอกถ้าวิ่งเจ็ดกับหนึ่งเด้อสนอกหนึ่งอยู่หลักสิบเจ็ดอยู่หลักหน่วยสนอกเล่นเลยสนอกว่า
อืม อืมแต่หนึ่งเจ็ดนี่แอดก็ได้ยินเพิ่นย้ำคักอีหลีอยู่ไปย้ำได้เพิ่นก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดของสุดท้ายก็ยังมา
อืมอืม
เอา
เก่าหนึ่งเจ็ดอีก
เอ้ยก็ยังหนึ่งเจ็ดอยู่ตั้งแต่ต้นชิปหอดหัวชิปยังบอกว่า
แมนแมนค่ะติดตามได้นะคะเนาะ
หนึ่งเจ็ดแต่ว่างเด้อ
ตั้งแต่เลขที่อันต้องงวดเลขที่ให้เลขให้เจี๊ยบเขียนตารางน่ะ
อืม
แมน
อืม
ชุดชุดเต็มกับเขาเป็นบ่ชุดเต็ม
เข้าค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเจี๊ยบกับจดกับเมืองอยู่นี่
อ่า บานนี้ชุดเต็มชุดเต็มเขามีสิบหกชุด แต่ว่าก็มาตัดออกมันก็เหลือน้อยแม่นบ่เลยตัดลงมาใส่ช่องแต่ล่างสี่เหลี่ยมไว้อย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแมนค่ะ
เออบานนี้ที่ปูว่าเลขวิ่งมันมีแปดกับศูนย์มีเก้ากับหนึ่งดีไม่ดีมันจะออกหนึ่งเก้าจังสี่นะแม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันจะออกหนึ่งเก้ามันกระดันไปออกหกหนึ่งซะ
อืม
อ่า
เออตัวมีหนึ่งมีหนึ่งเจ็ดห้องท้องยังมีผู้ไปกลับหัวลงอยู่หนูก็กลับเอาแล้วมันซื้อบ่ได้เอาแต่หนูก็ไปกลับเอาว่าซั่น
ครับผม
งานถ้าหนึ่งเก่ามันก็อาจ
ว่า
อืม
สิดัง กับ
เออกลับหัวเลยแล้วว่ากลับหัวเอาแต่ว่าเราว่าสิถวายมาใบหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ครับผม
เราถือสามใบ
โอ้
อืม
นั่นตัว มีคนจบคนมันนำ
เอาโมทนาบุญนำพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถือนำอาจารย์เพิ่น
อ่า อ่าก็โทรสายจวดหาอาจารย์โดยตรงเลยนะคะเนาะได้ค่ะ
เนาะ อ่า
หรือว่าติดตามทางหน้าช่องก็ได้เดี๋ยวแอดเดินทางไปไปไปพิจารณาแนวทางน้ำกันเนาะค่ะเนาะเอาค่ะ
อ่า ไปคิดไป อ่า
เออ
รบกวนพูดจำนี่แหละค่ะ
ซ้ำเออซ้ำแสกบนแตกล่างให้เก่าละเฮาหกกับเก้า
ค่ะ
ครับผม
ตัวเดียวมันก็พูดเฮ็ดที่เก่าน่ะ
เอาเอาเอา
ค่ะ
แล้วสิ
เอาท้ายนี่ก็ FC แอดมินบ่ออกไม่ออกเด้อช่องมหาเฮงช่องเจี๊ยบกะไอ้
ค่ะ
ครับผม
พากันค่อยค่อยติดตามเอาไอ้ปูปูไอ้ปูปล่อยที่หลังหมูซะเนาะงวดนี้เนาะไอ้ปูปล่อยก่อนหมู่
ค่ะ ค่ะเอารอติดตามไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
เออ
อ่าเราติดตามไปด้วยกัน
ไอ้ปูปล่อยที่หลังหมูซะถ้าเจ้าปล่อยตัวไรปูก็สิปล่อยนำข้าเจ้าคือกันนะครับมันตรงกัน
เออ
อ่าค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เออให้วิจารณญาณเบิ่งเอา
ค่ะ
อ่า
กะคันถือสุงวดไหนกะเป็นตาย่านคือว่านั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ อื
เออ
ม
อ่า
เอาแต่กันเด้อไทยนี่ก็ค่อยมาติดตามกันใหม่มาหาเฮงเกียบเด้อเอาขอให้พากันร่ำด้วยถึงตัวงวดแต่ว่างวดนี้ก็เอาเป็นที่หลังหมู่ซะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จังไดก็โทรติดตามแอดมินเพิ่นมาติดตามให้ดอกบอกให้ออกเด้อทางช่องก็แสดงความยินดีนำผู้ถือก็ดีใจนำผู้บ่ถือเขาบอกไหม
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยครับผู้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ สาธุค่ะ
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพรจ้ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะ อ่า นี่ก็เสียงของอ่า
ครับผมเนาะ
อาจารย์วัดป่าสายเขมรเนาะค่ะมาเฮงเอ้า
เอาตามนั้นล่ะก็
พ่อได้พ่อได้นอนรับเนาะมาเฮงเนาะ
อ่าตามนั้นพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังรอติดตามตัวนี้กัน
ค่ะ ค่ะแมนกดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะ
เลขตาราง
แมนอีหลีเพิ่เพิ่แตกทั้งบนทั้งล่าง
เข้าตลอด เลขมีสำนันหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นว่าได้เปิดมาเดี๋ยวแอดสิเดินทางไปอยู่
อืม เดี๋ยวจังรอติดตามเหมือนกัน
ค่ะเอาสวัสดีค่ะ
นะครับเนาะขอให้โชคให้มานํกัน รอติดตามกดกระดิ่งกดเอ่อแจ้งเตือนไว้จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆสำคัญสำคัญจากอาจารย์สายเขมรสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ